สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยามเช้านะคะ คุณแม่ FC ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานนะคะ พาน้องฝ้ายมากินหญ้านะคะ ริมชายป่านะคะ ก็หญ้าที่เราเคยพูดถึงที่เคยพาน้องฝ้ายมาอยู่บ่อยๆนะคะคุณแม่จ๋า ก็ให้ดูสภาพนะคะ มันเริ่มแห้งเกรียมแล้วนะคะ มันเริ่มหมดแล้วเนาะ นะแต่ เราอยากพาเขาออกมาเดินนะคะ มาอยู่กับธรรมชาตินะ เราจึงได้พาเขามานะ ก็ ถ้าอยู่แต่บ้านเนาะก็โยกรอแต่อาหารนะคะ ก็ทำให้ชีวิตของเขาอ่ะไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ การที่เขาได้ออกมาข้างนอก ได้มาเดินทานอาหาร ริมชายป่าแบบนี้นะคะ อากาศ ถึงแม้ว่าแดดจะออกนะคะ แต่ว่าอากาศมันหนาวนะคะ ลมหนาวเข้าแล้วนะคะ มันไม่ค่อย ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ได้นะคะ ก็คือมันหนาวอะค่ะ คุณแม่ซีนะคะ มันหนาวมันเย็นนะคะ มันก็เลยไม่ร้อนนะคะ ช้างเขาอยู่ได้นะคะ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปเปิดร้านนะคะ ขายผลไม้นะคะ ให้เขาได้อิ่มเพิ่มเติมนะแล้วก็เป็นคะแนนในการซื้อหญ้าซื้ออาหารให้เขาด้วยนะคะ นี่ดูนะคะเขาทานเขาอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ก็อยากเห็นชีวิตของช้างนะคะอยู่แบบนี้นะคะ มันมีความสุขมากๆเลยแหละ ถ้าเกิดว่าเขาท้องอืดท้องเฟ้อยังไงเนาะเขาทานหญ้าทานอะไรแบบนี้นะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ ของเขาจะดีขึ้นนะคะ <laughs> เจ้าตัวอ้วนนะคะ มาแล้วนะคะ ตุยนุตุนุของเรานะคะ
มาหา
มาหานะคะมาหานี่นะคะ บอกว่าวันนี้อยู่ที่นี่ก่อนนะคะ
พี่ป้าเหยียบหนู
ก็ เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายของเราด้วยนะคะดูเดินไปไหน
อุ้ยจะโดนหนูอยู่แล้ว
เดินไปไหนนะคะ
ทำไง
จะไปถูต้นไม้ โอ้ยพี่ฝ้ายจ๋าจะบอกไว้เลยว่าต้นไม้นี้นะคะ มันเล็กเกินที่เราจะถูตัวนะคะ
แม่รอตรงนั้นพี่ป้าทำล้มแน่นอน
ใช่พี่ฝ้ายทำล้มหลายต้นแล้วนะคะ ก็ผูกไว้หลักเล็ก ๆนะคะ แค่นี้นะคะเขาก็ไม่ไปไหนแล้วนะคะ แต่เราก็จะต้องมาดูด้วยนะคะ ช่วงกลางวันเนาะก็อยากให้เขาได้ทานเสริมๆนะคะ มันจะได้อิ่มมากๆเนาะ
จงไม่ใช่
นะเขาจะได้ไม่ดื้อค่ะ เวลาช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ก็น้ำท่วมนะคะ ก็อาหารการกินก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะคะ มีน้อยนะคะ ก็ทานผสมผสมกันไปนี่นะคะ การที่เขาได้ทานหญ้าแบบนี้นะคะ มันดีต่อสุขภาพเขานะคะคุณแม่จ๋ามันดีต่อสุขภาพนะคะ การที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะมันก็
แกผู้ชายว่าอ้วนเหรอ
ทำให้เขาผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ ดูเขาจะถู
อ้วน หรืออ้วน
<laughs> โอ้ยนะคะ ถูต้นไม้นี่ไม่ดูร่างกายเลยนะคะ ต้นไม้กับช้างนะคะ คนละไซส์กันเลยนะคะ ถูทีเดียวหัก เรียบร้อยนะคะ ถูทีเดียวก็คือหักเลยนะคะ
โอ้โหพี่ฝ้ายใหญ่กว่าต้นไม้เยอะจริง
แต่เขาก็มีความสุขนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ คุณแม่คุณพ่อ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะคะ ร่วมกันป้อนผลไม้น้องได้นะคะ คนละตะกร้า2ตะกร้านะคะ เพื่อที่จะ ให้น้องได้อิ่มนะคะ ในทุกๆวันเนาะแม่ควานก็จะตัดหญ้าที่แม่ควานซื้อนะคะ เสริมให้เขาทุกๆวันให้เขาอิ่มนะคะ ก็เนื่องจากว่าเขาตกงานคะแนนเราก็มีน้อย เราก็ขายผลไม้แค่วันละ30ตะกร้านะคะ ใน1วันพอแค่ให้น้องอยู่ได้นะคะ ก็เพื่อช่วยน้องนะคะ ให้รอดวิกฤตเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้เข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องได้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ ทุกๆท่านเนาะนะคะ ช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกที่ยังลำบากนะคะ ก็ต้องพาชีวิตเขามาฝากไว้ที่ริมชายป่านะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านนะอาหารของเราอ่ะไม่มีให้เขากินแบบเพียงพอนะคะ ก็ต้องให้เขามาอยู่ป่าเพื่อที่จะ มีอาหารให้เขาทานในช่วงตอนเย็น เพราะว่าเขาต้องทานตอนเย็นอีกนะคะ ไม่ใช่ทานแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเนาะมันจะได้ มีอาหารนะคะ ให้เขาได้แบบทั่วถึงและเต็มอิ่มนะคะ ก็ ฝากอุดหนุนผลไม้น้องด้วยนะคะ